สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ผนวกชอชิงนะครับชอชิง การกำหนดพื้นที่พิเศษสำหรับการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ ว่า มีจังหวัดอะไรบ้างอำเภออะไรบ้างตำบลอะไรบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมด สามสิบแปด จังหวัดนะครับ สาม สามสิบแปด จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อำเภอ สองร้อยเก้าสิบห้า ตำบลนะครับ เรามาดูที่ลำดับที่หนึ่ง จังหวัดกระบี่กันนะครับ จังหวัดกระบี่ มีทั้งหมด สาม อำเภอนะครับ ก็หนึ่ง อำเภอเมืองกระบี่นะครับ มี อำเภอเมืองกระบี่ก็มีตำบลอ่าวนางนะครับ สอง อำเภอเกาะลันเตาก็ตำบลเกาะลันเตาใหญ่ สาม อำเภอเหนือคลอง ตำบลเกาะศรีบ่อยานะครับ เป็นพื้นที่พิเศษสำหรับจังหวัดกระบี่นะครับ ต่อไปพื้นที่พิเศษจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีสองอำเภอนะครับ อำเภอที่หนึ่งสังขละบุรี มีสามตำบลนะครับ ตำบลที่หนึ่ง ตำบลหนองลู สอง ตำบล ไร่โว่ สาม ตำบล ปลังเพนนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ไร่โว่นะครับ อำเภอที่สอง อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ มีสามตำบล ก็มีตำบลเขาโจด ตำบลนาสวน ตำบลแม่กระบุงนะครับ อำเภอที่สาม อำเภอทองผาภูมิ ก็มี สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตำบลนะครับ ทองผาภูมิมีตำบลปิล็อก ตำบลชะแล ตำบลห้วยขยง ตำบลสหกรณ์นิคม ตำบลท่าขนุน ตำบลหินดาดนะครับ ต่อไปกาญจนบุรี อำเภอ เป็นอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมือง มีหนึ่งตำบลก็คือตำบลบ้านเก่านะครับ ไปอำเภอที่ห้านะครับ อำเภอไซโยก มีสี่ตำบล ก็มีตำบลไซโยก ตำบลวังกระแจะ ตำบลบ้องตี้ ตำบลศรีมงคลนะครับ จังหวัดที่สามนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีสองอำเภอ อำเภอที่หนึ่ง อำเภอ โกสัมพีนครนะครับ ก็ตำบลโกสัมพีนะครับ อำเภอที่สองเป็นอำเภอคลองลานนะครับ คลองลาน ตำบลโป่งน้ำร้อนนะครับ โป่งน้ำร้อนนะครับ ต่อไปจังหวัดที่สี่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่น พื้นที่พิเศษนะครับ จังหวัดขอนแก่นมี หนึ่งอำเภอนะครับ เป็นอำเภอภูม่านนะครับ ตำบลวังสวาบ ต่อไปเป็นจังหวัดจันทบุรีนะครับ พื้นที่พิเศษของจังหวัดจันทบุรี ก็อำเภอที่หนึ่งอำเภอเขาคิชกูฏนะครับ ตำบล จันเขลมนะครับ อำเภอที่สองอำเภอแก่งหางแมวนะครับ อำเภอที่สองแก่งหางแมว ตำบล วังสวาบนะครับ อำเภอที่สามโป่งน้ำร้อนนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนก็มีสี่ตำบล หนึ่งตำบลเทพนิมิตร สองตำบลหนองตาคง สามตำบลโป่งน้ำร้อน สี่ตำบลทับไซนะครับ อำเภอที่สี่ของจังหวัดจันทบุรีก็คืออำเภอขลุงนะครับ มีสองตำบล ก็ตำบลบางชัน ตำบลบ่อเวลุ นะครับ บ่อเวลุ เขาอ่านบ่อเวลุหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อำเภอที่ห้าเป็นอำเภอสอยดาวนะครับ อำเภอสอยดาว มีสองตำบล ตำบลที่หนึ่งคือตำบลปะตงนะครับ ตำบลที่สองคือตำบลทับช้างนะครับ พื้นที่พิเศษของจังหวัดชัยภูมินะครับ ชัยภูมิมี สี่อำเภอนะครับ มีสี่อำเภอ มาดูอำเภอที่หนึ่งนะครับ อำเภอคอนสาร หนึ่งตำบลก็คือตำบลที่หนึ่ง ทุ่งลุงลายนะครับ ตำบลทุ่งลุงลาย อำเภอที่สอง ภักดีชุมพลนะครับ อำเภอภักดีชุมพลก็ตำบลที่หนึ่งแหลมทอง ตำบลที่สองเจาะทองนะครับ เจ้าทองนะครับ จอเอาเจ้าเจ้าทองนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปอำเภอที่สามนะครับ อำเภอภูเขียวก็ ตำบล ธาตุทองนะครับ อำเภอที่สี่หนองบัวแดงก็เป็นอำเภอหนองบัวแดงเป็นตำบล ถ้ำบัวแดงครับ ถ้ำบัวแดง มาดูจังหวัดที่เจ็ดชุมพรนะครับ พื้นที่พิเศษ จังหวัดที่เจ็ดชุมพร อำเภอที่หนึ่งอำเภอเมืองนะครับ ตำบลปากน้ำชุมพรนะครับ อำเภอที่สองท่าแชะนะครับ ตำบล ลับล่อนะครับ ตำบลหงเจริญ ตำบลสลุยนะครับ ข้อที่แปดมาเลยนะครับ พื้นที่พิเศษจังหวัดเชียงรายมี หนึ่งอำเภอเชียงแสนนะครับ ก็มีตำบลแม่เงิน อำเภอที่สองเชียงของ ตำบล ริมโขง อำเภอที่สามอำเภอเทิง ตำบลตับเต่า อำเภอที่สี่อำเภอเมือง ก็มีตำบลแม่ยาว ตำบลแม่กร ตำบลห้วยชมพู ไปอำเภอที่ห้านะครับ อำเภอเวียงแก่น ตำบลปอนะครับ อำเภอที่หก เวียงป่าเป้านะครับ เวียงป่าเป้าก็มีหนึ่งตำบลแม่เจดี สอง ตำบลแม่เจดีใหม่ สาม ตำบลเวียง สี่ ตำบลสันสลี ห้า ตำบลบ้านโป่ง ไปอำเภอที่เจ็ดนะครับ อำเภอที่เจ็ดของจังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอแม่จันนะครับ มี ตำบลป่าตึงนะครับ ต่อไปอำเภอที่แปดแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็มี ตำบลเทิดไทย ตำบลแม่ฟ้าหลวง ตำบลแม่สลองนอก ตำบลแม่สลองใน ต่อไปอำเภอที่เก้าแม่สลวยนะครับ ก็มีตำบล เจดีหลวง ตำบลท่าเกาะ ตำบลป่าแดด ตำบลแม่พริก ตำบลวาวี ตำบลสีถ้อย ไปอำเภอที่สิบ พญาเมงราย ตำบลตาดควัน อำเภอที่สิบหนึ่ง อำเภอพาน ตำบลป่าหุ่งนะครับ ไปจังหวัดที่เก้านะครับ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ก็มีหนึ่งจังหวัด เอ่อผิดจุดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็มี จังหวัดเชียงใหม่มีหนึ่งอำเภอเชียงดาวนะครับ ตำบล แม่คอง ตำบลเมืองนะ ตำบลแม่นะ ตำบลทุ่ง ข้าวพวง ตำบลปิงโค้งนะครับ อำเภอที่สอง อำเภอเวียงแหงนะครับ ตำบลเปียงหลวง ตำบลเมืองแหง นะครับ อำเภอที่สาม อำเภอแม่แจ่ม ตำบล แม่นาจร ตำบลแม่ศึก ตำบลกองแขก ตำบลท่าผา อำเภอที่สี่แม่เตงนะครับ ก็มีตำบล บ้านทับ ตำบลบ้าง ตำบลปาง หินฝน ตำบลกีดช้าง อำเภอที่ห้าแม่ริม ตำบลป่าเป๋ อำเภอที่หกแม่วาง ตำบล ศพเปิง อำเภอที่เจ็ดแม่อาย ตำบลโป่งแยงนะครับ ตำบลแม่วิน ตำบล แม่นาวาง ตำบลแม่สาว ตำบลแม่อาย อำเภอที่แปดชัยปราการ ตำบลท่าตอน ตำบลมาลิกา ตำบล แม่ทับลบ ตำบลแม่ทะลบนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ สำหรับตำบลแม่ทะลบ ข้อที่เก้านะครับ อำเภอที่เก้ากัลยาณิวัฒนา กัลยาณิวัฒนาก็มี ตำบลศรีดงเย็น ตำบลหนองบัว อำเภอที่สิบจอมทองนะครับ ก็มีตำบลแจ่มหลวง ตำบลแม่แดด ตำบลดอยแก้ว อำเภอที่สิบหนึ่งดอยเต่า ตำบล บ้านแปะ อำเภอที่สิบสอง อำเภอฝาง ตำบลบ้านหลวง ตำบลท่าเดือ ตำบลเวียง ตำบลแม่งอน อำเภอที่สิบสาม พร้าว อำเภอพร้าว ตำบลโป่งน้ำร้อน ตำบลม่อนปิ่น อำเภอที่สิบสี่ อำเภอสะเมิง ตำบลแม่ปัง ตำบลป่าตุ้ม ดูจังหวัดที่สิบนะครับ จังหวัดตรัง ก็อำเภอกันตรัง ตำบลเกาะลิปิง ตำบลนาเกลือนะครับ ต่อไปอำเภอปะเหลียนก็มีเกาะสุกรนะครับ จังหวัดที่สิบหนึ่ง จังหวัดตราดนะครับ เกาะกูดนะครับ อำเภอเกาะกูดได้เข้าร่วมนะครับ พื้นที่พิเศษนะครับ ก็มีตำบลเกาะกูด ตำบลเกาะหมากนะครับ ไปข้อสิบสอง จังหวัดตากนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองตากนะครับ ตำบลแม่ท้อ สอง อำเภอแม่ละมาด ตำบลแม่ตื่น ตำบลแม่ละมาด ตำบลคเนจื้อนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ตำบลพระธาตุ ตำบลสามหมื่น อำเภอที่สาม อำเภอแม่สอดนะครับ ก็มีตำบลแม่กาสา ตำบลแม่กุ ตำบลด่านแม่ละเมา ตำบลท่าสายลวด ตำบลพระธาตุผาทอง ตำบลพระวอ ตำบลมหาวัน ไปอำเภอท่าสองยางนะครับ ตำบลแม่ต้าน ตำบลแม่วะหลวง ตำบลแม่สอง ตำบลแม่ละ ตำบลแม่อุสุ ตำบลท่าสองยาง ไปอำเภอบ้านตากนะครับ ตำบลท้องฟ้า ไปอำเภอพบพระนะครับ ก็มีตำบลคีรีราช ตำบลช่องแคบ ตำบลพบพระ ตำบลรวมไทยพัฒนา ตำบลวาเล่ อำเภอที่เจ็ด วังเจ้า มีตำบลเชียงทอง อำเภอที่แปด สามเงา ตำบลบ้านนา อำเภอที่เก้า อุ้งผาง อำเภอแม่กลอง ขอแก้นะครับ เป็นอำเภออุ้งผางเนี่ยตำบลแม่กลองนะครับ อำเภออุ้งผาง ตำบลแม่กลอง ตำบลแม่จัน ตำบลแม่ละมุ้ง ตำบลแม่โกน อ่านว่าแม่โกนหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ตำบลหนองหลวง ตำบลอุ้งผาง มาดูลำดับที่สิบแปดนะครับนครราชสีมานะครับก็มีหนึ่งอำเภอปักธงชัยตำบลลำนางแก้วนะครับ อำเภอวังน้ำเขียวตำบลวังน้ำเขียวนะครับ ลำดับที่สิบสี่จังหวัดน่านนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติตำบลขุนน่านนะครับอำเภอที่สองก็เป็นอำเภอเวียงสาตำบล น้ำมวบนะครับอำเภอที่สามแม่จริม ตำบลน้ำพางตำบลหนองแดง อำเภอที่สี่ทุ่งช้าง ตำบลงอบอำเภอที่ห้านาน้อย ตำบลเชียงของนะครับ ไปจังหวัดที่สิบห้าเป็นบุรีรัมย์นะครับอำเภอโนนดินแดงตำบลลำนางรองนะครับโนนดินแดงลำนางรอง จังหวัดที่สิบหกประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอกุยบุรีตำบล หาดขามอำเภอทับสแกตำบลเขาล้าน อำเภอบางสะพานน้อยตำบลช้างแรกอำเภอปราณบุรีตำบลเขาเจ้าอำเภอสามร้อยยอดตำบลสาลาลัยอำเภอหัวหินตำบลบึงนครตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ มาดูพะเยานะครับพะเยาอำเภอเชียงคำตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงม่วนตำบลสะ อำเภอปงตำบลขุนควรนะครับ จังหวัดที่สิบแปดจังหวัดพังงาครับ อำเภอเกาะยาว อำเภอเกาะยาวตำบลเกาะยาวใหญ่ตำบลเกาะยาวน้อย ตำบลพรุใน อำเภอเมืองตำบลเกาะปันหยี อำเภอคุละบุรีตำบลเกาะพระทอง อำเภอตะกัวทุ่ง ตำบลเกาะไหล ขอแก้นะครับขอแก้ตำบลกะไหล ตำบลคลองเคียน อันดับที่สิบเก้านะครับจังหวัดที่สิบเก้าพิษณุโลก อำเภอนครไทยประกอบด้วยตำบลนาบัวตำบลน้ำกุ่มตำบลหนองกะเท้า ตำบล ห้วยเฮี้ยถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมอ่านห้วยเฮี้ย ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องขออภัยนะครับ ตรงนี้นะครับห้วยเฮี้ยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่น่าจะอ่านว่าห้วยเฮี้ยนะครับก็ อำเภอชาติการ ตำบลบ่อภาคนะครับอำเภอชาติการตำบลบ่อภาคจังหวัดที่ยี่สิบนะครับเพชรบุรี อำเภอแก่งกระจานประกอบด้วยตำบลแก่งกระจานตำบลป่าเต็งตำบลห้วยแม่เพลียง นะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับประกอบด้วยตำบลยางน้ำกลัดเหนือนะครับยางน้ำกลัดเหนือ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง อำเภอ น้ำหนาวนะครับตำบลวังกวาง อำเภอหนองไผ่ตำบลท่าด้วงตำบลบ่อไทย อำเภอหล่มสักตำบล ตาดกลอยตำบลศิลา ลำดับที่ยี่สิบสองจังหวัดแพร่จังหวัดแพร่นะครับก็อำเภอสอง ตำบลสะเอียบนะครับ ยี่สิบสาม จังหวัดภูเก็ต อำเภอเมือง ตำบลเกาะแก้ว ตำบลลาวัยตำบลวิชิต อำเภอถลาง ตำบล ป่าคลอก ยี่สิบสี่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองประกอบด้วย ตำบลผาบ่อง ตำบลหมอกจำแป ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะถูกนะผมว่า หมอกจำแปนะครับตำบลห้วยโป่งตำบล ห้วยปูลิง ตำบลห้วยผา อำเภอแม่ลาน้อยก็ประกอบด้วย ตำบลแม่นางจางตำบลแม่ลาน้อยตำบล ขุนแม่ลาน้อย ตำบลแม่ลาหลวง ตำบลท่าผาปุ้ม ตำบลสันติคีรี ตำบลห้วยหอม อำเภอต่อไปแม่เสลียงครับประกอบด้วยตำบลเสาหิน ตำบลแม่เหาะตำบลแม่คง ตำบลแม่ยวม ตำบลแม่ยวมนะครับน่าจะอ่านว่าตำบลแม่ยวม ตำบลบ้านกาด ตำบล ป่าเป๋ ป่าแป๋นะครับตำบลป่าแป๋ขออภัยครับอ่านว่าตำบลป่าแป๋ อำเภอขุนขุนยวมนะครับอำเภอที่สี่ก็ประกอบด้วยตำบล เมืองปอน ตำบลแม่เงา ตำบลแม่กี้ ตำบลแม่ยวมน้อยตำบลขุนยวม ต่อไปอำเภอที่ห้าของ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอที่ห้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นบางปะคะ ปาง มะผ้านะครับอำเภอปางมะผ้าตำบลถ้ำลอด ตำบล นาปู่ป้อมตำบลบางปะผ้า ตำบลปางมะผ้านะครับขออภัยอ่านว่าปางมะผ้าตำบลศพป่อง ต่อไปอำเภอปายตำบลแม่แปง ตำบลเวียงเหนือ ตำบลแม่นาเติง ตำบล ปูตำบลโป่งสา ตำบลทุ่งยาว ต่อไปเจ็ดอำเภอศพเมยนะครับ ตำบลแม่ตะควร ตำบลแม่สอด ตำบลแม่สามลาบ ขอแก้นะครับ แม่สามแลบนะครับ อ่านว่าตำบลแม่สามแลบ ตำบลกองก๋อย ตำบลศพเมย จังหวัดที่ยี่สิบห้า จังหวัดระนอง อำเภอเมืองนะครับ ตำบลเกาะพยาม ตำบลปากน้ำ ตำบลงาว น่าจะอ่านว่างาวนะครับ อำเภอสุขสำราญ ตำบลนาคา ต่อไปจังหวัดราชบุรีนะครับ ราชบุรี อำเภอบ้านคา นะครับ ราชบุรี อำเภอบ้านคา ตำบลบ้านบึง ตำบลบ้านคา ต่อไปอำเภอสวนพึ่งนะครับ ประกอบด้วยตำบลตะนาวศรี ตำบลสวนพึ่งนะครับ จังหวัดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดลำปาง มีอำเภอแจ้ห่มนะครับ อำเภอแจ้ห่ม ตำบลปงดอน ตำบลทุ่งพึ่ง อำเภอแม่แม่เมาะนะครับ แม่เมาะประกอบด้วยตำบลบ้านดง อำเภอแม่พริก ประกอบด้วยตำบลแม่พริก อำเภองาว ก็มีประกอบด้วยตำบลบ้านรอง ตำบลบ้านอ้อน ตำบลปงเตา ลำดับที่ยี่สิบแปดนะครับ จังหวัดที่ยี่สิบแปด จังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูน อำเภอแม่ทา ประกอบด้วยตำบลท่าแม่ลอบ ตำบลท่ากาด ต่อไปอำเภอบ้านโฮ่ง ตำบลป่าพลู อำเภอลี้ ตำบลแม่ลาน ตำบลก้อ ยี่สิบเก้า จังหวัดเลยนะครับ อำเภอด่านซ้ายนี่ก็ตำบลกกสะท้อน กกสะท้อนหรือกกสะท้อนนี่นะครับ แล้วก็ตำบลนาดี ตำบลวังยาว ตำบลอิปุ่มนะครับ ตำบลอิปุ่ม ต่อไปอำเภอท่าลี่ก็ตำบลน้ำทูน อำเภอนาแห้ว ตำบลเหล่ากอหก ตำบลแสงพา อำเภอภูเรือ ตำบลท่าศาลา ตำบลปลาบ่า ต่อไปอำเภอภูกระดึง ตำบลศรีฐาน ต่อไปอำเภอภูหลวง ตำบลเลยวังใส อำเภอ วังสะพงนะครับอำเภอ เขาหลวง ขอแก้นะครับขอแก้ขอแก้ ก็เป็นอำเภอวังสะพงตำบลเขาหลวง ตำบลท่าทรายนะครับตำบลทรายขาวนะครับขอแก้ ตำบลเขาหลวงตำบลทรายทรายขาวนะครับ สามสิบ ศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทราลักษ์ก็มีตำบลเสาธงชัยบึงมะลู ภูผาหมอก ตำบลลุง ต่อไปอำเภอคุนหารก็ ตำบลอำเภอคุนหารก็ประกอบด้วยตำบล บักดองนะครับบักดอง อำเภอภูสิงห์ก็ตำบลไพรพัฒนาตำบลดงรัก สามสิบหนึ่ง สตูลนะครับจังหวัดสตูลอำเภอเมือง ประกอบด้วยตำบลเกาะสาหร่ายตำบล ตำมะลังตำบล ปูยู อำเภอทุ่งว่าประกอบด้วยตำบลทุ่งว่าอำเภอละงูก็ประกอบด้วยตำบลแสน ขอแก้ตำบลแหลมสนตำบลปากน้ำ สามสิบสองสุโขทัยก็อำเภอศรีสัชนาลัยตำบลแม่สำ ตำบลบ้านเก่ง ต่อไปสามสิบสามสุพรรณบุรีด่านช้างนะครับอำเภอด่านช้างก็ประกอบด้วยตำบลวังยาว สามสิบสี่สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีก็หนึ่งเกาะพังงานอำเภอเกาะพังงานก็ประกอบด้วยเกาะเต่าตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะสมุยก็ประกอบด้วยตำบลอ่างทองตำบล ตลิ่งงาม อำเภอเมืองประกอบด้วยตำบลคลองฉนาก อ่านว่าอะไรคลองฉนากนะครับคลองฉนาก ตำบลดอนสัก ประกอบด้วยตำบลดอนสักนะครับอำเภอดอนสักตำบลดอนสัก ต่อไปสุรินทร์พนมดงรัก อำเภอพนมดงรัก ตำบลตาเมียงตำบลบักใด อำเภอกาบเชิงตำบลแนงมุด นะครับต่อไปจังหวัดที่สามสิบหกอุตรดิตถ์ก็อำเภอท่าปลาประกอบด้วยตำบลนางพญาอำเภอน้ำปาดประกอบด้วย ตำบลท่าแฝกตำบลห้วยมุ่น อำเภอบ้านโคกประกอบด้วยตำบลบ่อเบี้ยตำบลม่วง เจ็ดต้นโอ้ ตำบลม่วงเจ็ดต้นนะครับจังหวัดที่สามสิบเจ็ดอุทัยธานีก็อำเภอบ้านไร่ตำบล แก่นมะกรูดตำบลข้อควาย อำเภอลานสักตำบลละบำอำเภอห้วยคดตำบลทองหลาง ต่อไปก็จังหวัดสุดท้ายจังหวัดที่สามสิบแปดอุบลราชธานี อำเภอน้ำขุ่นตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำยืนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอศรีเมืองใหม่ ตำบลหนามแท่ง อำเภอสิรินธร ตำบลโนนก่อนะครับ ก็หมด ครบนะครับ ครบทั้ง สามสิบแปด จังหวัดนะครับ สามสิบแปด จังหวัด สามสิบแปด จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อำเภอ สองร้อยเก้าสิบห้า ตำบลนะครับ ก็เป็นการกำหนดพื้นที่พิเศษสำหรับการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของ กองทัพบกนะครับ ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ สามสิบแปด จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อำเภอ สองร้อยเก้าสิบห้า ตำบลนะครับ นักเรียนและผู้ปกครองก็ไปดูตามระเบียบการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใน สามสิบแปด จังหวัดนี้ อำเภอนี้ ตำบลนี้ เรามีสิทธิ์สอบในตรงไหนบ้างนะครับ มีอีกหลายหัวข้อนะครับ หลายข้อ ก็สำหรับ สามสิบแปด จังหวัดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองและนักเรียนที่รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับข่าวสาร ของการสอบนะครับ แต่ละเหล่าทัพก็จะมีมาอัปเดตให้ ผู้ปกครองและนักเรียนได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ